สวัสดีครับ พบกับ PSC TV ผม bboy เรนและ bboy คิง
ครับ
วันนี้เราจะมาสอนการเตะหมวกนะครับ โดย bboy คิง
มีชื่อท่าว่าอะไรครับ
เอ่อ kick kick อะไร
พี เอส ซี Kick
พี เอส ซี kick เฉพาะทีมเราครับที่เตะหมวกและก็ชัวร์ที่สุด ผม
ผมอะไร <laughs> ก็มีน้องๆหลายคนนะครับ สอบถามมาว่าในคลิปวิดีโอต่างๆของเอ่อที่เราโชว์งานเต้นอีเวนต์ทั่วไปอะครับผมถามมาหลายคนเลยว่าอะไรนะ ว่าพวกเราเนี่ยทำกันได้ไงเนี่ยท่าเนี้ยอยากจะฝึกท่าเนี้ยต้องทำยังไงบ้างครับเดี๋ยว
ว่า ใช่ ทำยากไหม
เอ่อยากไหมก่อนอื่นเราต้องทำไงครับผม ก็มีหมวกกันน็อก
ใส่มีหมวกกันน็อกเอาไว้ ให้สปิด แล้วเราหนึ่งใบแล้วก็เราวางไว้กับพื้นขั้นแรกเราต้องวางไว้กับพื้นก่อน
หนึ่งใบ
อ่าแล้วเราก็ต้อง
มาใกล้เด็ก
มาใกล้ วิธีการคือเราขั้นแรกเราต้องเตะแล้วก็รับก่อน อย่างนี้ จนชัวร์จน จนไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ หรือว่าไม่ใช่แบบนี้ ต้องเตะให้ได้แบบนี้ พอชัวร์ ชัวร์จริงครับ
ครับพอเราเตะ ขึ้น ถึงขนาดศีรษะจนชัวร์ใช่ไหมครับ เราก็ทำการ ใช้สายตามองกล้องครับ อ้าวเชี่ย <laughs> ก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้มีนักท่องเที่ยวนะครับชาวพม่าครับเพราะเราเป็นที่ชื่นชมของชาวพม่า ก็ได้มาขอถ่ายรูปอะไรก็ตามภาษานะครับเพราะอยู่ที่นี่ครับถ้าเรามาต่อกันแล้วเพราะเราเตะถึง ขนาดศีรษะใช่ไหมเราก็ใช้สายตาเรามองใช่ไหมครับสายตามองอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่มองมองให้เห็น
มองเข้าไปเพราะเห็นรูข้างในเสร็จแล้วก็หัวปุ๊บเข้าไปอย่างเงี้ย เพราะว่าทุกครั้งเราไม่สามารถจะเตะให้พอดีได้ทุกครั้งได้เดี๋ยวเราจะโชว์หนึ่งครั้งก่อนนะครับ วางฮะ แล้วก็ใช้ขาขวาแล้วมองมาเตะ นี่ฮะหนึ่งครั้งนะครับด้านข้าง ขออีกทีครับ เฮ้ยไม่ต้องลบดิไม่ต้องหยุด เตะอย่างช้าๆครับ ครับ นี่ก็ ชื่อท่าว่า พี เอส ซี Kick ครับ ผมอ่า bboy เรนแรป bboy คิงก็ลาไปก่อนครับกับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาสอนท่าอะไรแปลกๆของทีมเราอีกทีหนึ่งครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ใช่แล้วครับ พี ซี ซี